เริ่มได้
มังกรไวเวิร์นแม่
มังกรไวเวิร์นแล้วก็ตัวอะไร
ควาย
ควายอ๋อควายโอ้ย
เต็มหน้าเลย
<laughs>
โอเคควายสองตัว
แล้วก็มังกรด้วย
มันนั่นหมาป่า
มังกรมังกร
มังกรได้ไหมนะ
นานแม่งนอมเอามังกรก่อน
หยุดดูหน่อยนะ
ครับผม
<laughs> เท่อะไอตัวเนี้ย แม่ไอตัวไอตัวใหญ่มันเท่อะ
ครับ
แล้วไอตัวหนีเสร็จทำอะไรไม่ได้เลยอะ
มีไอตัวหนึ่งเลยใช่ไหม
ใช่ใช่จะต่อยไม่ได้เสร็จนะ แล้วเนี่ยมันสักแล้ว
อ๋อไอตัวบิ๊กบอสนั่นนะ เลือดเต็มอยู่เลย
แม่เดี๋ยวค่อยเล่นใหม่
อืม อืม
เอามังกรก่อนใช่ไหมคะแม่ แม่เอามังกรก่อน
เอามังกรก่อน
ได้ วาง
ยังกดแล้วหรือ กดแล้วหรือ
ลืมกด
<laughs> เอามังกรหนึ่งตัวเอาตัวต่อยแล้วก็เอาตัวต่อยสองตัว
อ่ะ
สองตัว
นี่มวยไทยพี่โต
สองตัวเออเอาพี่โตเอาพี่โตแล้วก็เอาตัวควาย นั่นแหละ
ควายนำหน้า มาไม่ได้อ่ะ
อ้าว
ก็ไม่ให้เอาเยอะ หาป่าได้แค่หนึ่งตัว
เอาแค่นี้ก่อนเอา พี่โตมังกรหนึ่งตัวพี่โตหนึ่งตัวแล้วก็อะไรนะควาย โอเค
หมาป่าไว้ช่วยช่วยช่วยกระโดดข้างหลัง
อืมก็ดีนะอืมเอา
เยอะ
แล้วไอ้ตัวนี้มันมันยืนอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาไม่เห็นสู้
เลยสบายเลยสบาย
อ๋อแสดงว่าพี่โตมันต้องเอาแค่ตัวเดียวถ้าไม่งั้นพี่โตจะไม่มาช่วย เยอะเกิน
เฮ้ยดูดิจับเอาไปล่ากินเลยอ่ะ
โหดจัด
ดูดิจับเอาไปกินเลยอ่ะ
แล้วไอ้พี่โตตัวนู้นทำไมไม่มาช่วยเขา
เครียดสุดๆ
<laughs>
แม่ไอตัวสัตว์ป่ามันทำอะไรไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยมันก็เหมือนมันจะสู้ได้อยู่นะเหลือแค่กี่ตัวเอง
แต่เขาเรียกพี่โต
อ้าวไอพี่โตตัวนั้นมันเป็นไรไม่สู้เลยตัวนั้นนะ
มา เหมือนมันจะสู้อยู่นะ
ไอ้ตัวนู้นมันไม่สู้เนี่ย
เอาเชือกไป
เออตัวนู้นทำไมไม่สู้
เหลือมาเอานี่เดี๋ยวไม่เอาแค่ตัวเดียว
เออน่าจะใช่ น่าจะเอาเยอะเกินไปมันก็เลยไม่สู้
แล้วสองตัวเอาไว้ลุมก็ได้
ถ้าเกิดถ้าเกิดพี่โตสองตัวนะรับรองถ้าพี่โตสู้ทั้งสองตัวพี่โตต้องชนะแน่นอน เนาะใช่ไหมเอามังกรหนึ่งตัวพี่โตหนึ่งตัวแล้วก็ควาย
ได้ โอเคเอาอะไรต่อ
พี่โตหนึ่งตัว
โต
พี่โตหนึ่งตัวเออเอาควายเอาควาย
ควายกับหมาป่า
เอาควายเอาควายเยอะๆเอาควายอีกตัวหนึ่ง เอา
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ได้เอามาเอามาปลามาปลาได้กี่ตัว ได้แค่นี้เหรอ
แค่นี้
ได้ได้อยู่นะ
แต่เราก็ยังสู้ได้เฮ้ย
ไอ้ตัวนู้นทำไมมันสองตัว
ยิงสองตัวเลยอ่ะ แต่แต่เราก็บินได้นะ บินได้
ใช่ต้องแข่งกัน
อยากลองดูอ่ะ
อืม <laughs>
แม่
จูเหม่งครับผม
ดูดิดูดิลุมเลยอ่ะลุมลุมหัวชนเลยอ่ะ
ใช่ใช่ น่าจะสู้ได้อยู่นะแต่เนี้ย
เนี่ย น่าสู้ได้อยู่
โอ้ควายก็สุดดุเดือด
มันสนุกเลยนะมันสนุก เอาหมาป่านี่
เฮ้ย เฮ้ย ไหนมังกรไปไหนแล้ว มังกรอยู่ไหน อ๋ออยู่นี่เองกำลังบินเอาตัวหมาป่านะเอาแล้วพี่โตสู้กับไดโนเสาร์แล้ว
โอ
อู้ว้าวมาแล้วมังกรมาช่วยเร็ว
้ มังกรมันหยิบมันหยิบหัวไดโนเสาร์หน่อย
มาหยิบหัวเลยนั่นไงเห็นแล้วหยิบหยิบหยิบหัวไปเออพี่โตช่วย
มังกรมันอยากหยิบหัวไปลากไปลาก
โตช่วยต่อย
ต่อยมาเลย
เออ
มวยมวยไทยก็ต้องต่อยมัน
เออต่อยสู้เออเออเอาเข้ากัน เออ ตาย <laughs> ยังไงไดโนเสาร์จะสู้กับไหวไหม
ไดโนเสาร์กับมังกรสู้ไหวไหม
อ้าวแล้วมัน มันมันเดินบินอย่างเดียวเลยเนาะ
ขอดูศพหน่อย โอ้โหกระเด็น นะโมตัสสะ
แล้วไหนมังกรหนึ่งทำไมไม่สู้อะ
สู้อยู่ ตาย
ใครตุย
ฝั่งเราเพ โคตรจัก ไปเล่นเลเวลอื่นกว่า
เอาเวลนี้เนี่ยสนุกดีเราต้องต่อสู้ให้ถึงที่สุด สนุกดี เอามังกรหนึ่งตัว แล้วก็เอาควายเยอะๆดีกว่าแม่ว่า เออมังกรเอาควาย
วาย
ได้อีกไหม
ได้ได้อีกได้สองตัว
ได้ได้ไอตัวนี้ได้ไหมเนี่ย
น่าจะได้นะเพราะเลเวลสี่สิบ
สี่สิบเองเหรอไม่ได้แล้วเหรอ
เฮ้ย โอ้ย
อ๋อ
ลูกคนขี้มูกเลย
มันพ่นขี้มูกคืออะไรวะพ่นขี้มูกอะนะ
เนี่ยคนขี้มูกสีแดงอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ เฮ้ยอันนี้อาจจะได้นะควายวิ่งขวิดเก่งมาก
มังกรก็ตูหลบได้นะ
ใช่ เฮ้ยไอตัวนี้มันโดดเกาะหลังอะ
ใช่ก็เฮ้ยแม่
หมดแล้วเหลือแค่มัง
แม่ไอตัวมังกรลุมได้นะไอตัวมังกรลุมได้นะ
เหลือแค่ไอตัวไดโนเสาร์ตัวเดียวเฮ้ยมังกรจะเป็นไปไหน เฮ้ยไอตัวนี้เก่งว่ะไอตัวที่โดดเกาะหัว
เก่งจริง
เนาะ ใช่ใช่
แต่มันแต่มันโคตรเก่งด้วย
เอ้ยมันจะชนะแล้ว
ฝั่งเราชนะ
เย้ สองดาวเลยเรียบร้อย
อยากได้พอ